นะครับ เมื่อเร็วๆนี้แล้วผมก็มีประโยชน์มากนะครับฝากสำหรับผู้ชายสายหื่น ผู้ชายสายหื่นที่สงสัยว่าตัวเองเนี่ย จะละกามราคะได้หรือ และฝากสำหรับผู้หญิงขี้โกรธ เอะอะอะไรก็แบบหงุดหงิดง่ายนะครับ เคล็ดลับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วในพระสูตร เหตุของกามราคะ มาจากกามวิตก กามวิตกมิใช่ ความวิตกกังวล คำว่าวิตกนี้คือการนึกถึง น้อมถึง ไหนๆก็อย่างนี้นะผมพูดตรงๆนะ ผู้ชายที่หื่นเนี่ยแล้วมันเกิดอารมณ์ทางเพศแล้วมันไม่ดับสักทีเนี่ยผมอยากให้ไปทดลองผมลองแล้วได้ผล ขอลองดูคนอื่นว่าได้ไหม ลองดูครับ หลายครั้งที่เวลาผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นผู้ชายเนี่ยแล้วกามราคะมันกล้าๆเรามักจะไปโฟกัสที่ท้องน้อยหรือความรู้สึกทางใจความร้อนในร่างกาย แล้วมันหายเป็นพักๆแล้วมันก็มาใหม่แรงขึ้นกว่าเดิมผมพูดผิดไหม ไม่มีใครพยักหน้า ให้รู้ว่าตัวเองหื่น
เกรงใจค่ะ <laughs> สงสัยเกรงใจ
ทีมลุกทีมลุก
ผมอยากให้ไปทดลองนะฮะใครยอมรับไม่ยอมรับก็แล้วแต่นะฮะลองไปทดลองดูแล้วกันนะครับสำหรับผู้ชายสายหื่นที่มีอารมณ์ทางเพศง่ายนะครับ ตอนที่มันจะมีอารมณ์ทางเพศเนี่ยมีความตรึกขึ้นมาในสมอง อันนี้ตำแหน่งเลยสมองเลยปกติเรื่องจิตเรื่องอะไรพวกนี้จะไม่มีตำแหน่งแต่เรื่องการตรึกอยู่ในสมองอันนี้ง่าย เป็นแบบฝึกหัดที่ง่ายมาก สังเกตนะครับ เวลาที่เกิดอารมณ์ทางเพศ มันมาจากการคิด จะคิดเป็นภาพจะคิดเป็นคำจะคิดถึงประสบการณ์ที่เคยเป็นอดีตที่เคยสัมผัส พวกนี้อยู่ที่การคิดหมด ถ้าเราเบรกความคิดตัวนั้นทัน ร่างกายจะเหลือแค่อุณหภูมิ แล้วจะขจัดง่ายมาก โอกาสถ้าเรารู้เรื่องนี้โอกาสผิดศีลข้อ3ไม่มี นอกจาก เราเสน่ห์แรงจัดหล่อแบบระดับแบบแจ็คสันหวังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเข้ามาไอ้อย่างพวกเราดูหน้าตาแล้วไม่ถึงขนาดนั้นดังนั้นไม่ต้องกลัว นะฮะ เทคนิค
เดี๋ยวน้องตู้มีปัญหานะคะพี่ฮิมน้องตู้ยังมีคู่อยู่ค่ะ
และ หลายครั้งนะครับตอนที่ไปลองทำดูเนี่ย เวลาที่มันตรงนี้ดับแล้วเรามาดูอุณหภูมิเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นมาอีกโดยไม่รู้ตัวมันจะมีควันหลงของการมีแรงคิดส่งต่อ ให้คิดถึงวัตถุกาม ให้คิดถึงรูปร่างผู้หญิงที่เราชอบให้คิดถึงหนังโป๊ที่เราดูให้คิดถึงนิยายที่เราอ่านอะไรพวกนี้นะครับกลับมาที่ โทสะไม่ต่างกัน โทสะเกิดจากพยาบาทวิตก สองคำนี้ชวนเข้าใจผิดสุดๆพยาบาทกับวิตก พยาบาท ไม่ใช่อารมณ์แค้นเคืองจะเอาคืน หรือจะไปฆ่ามันแบบฝังแค้น10 ปี วิตกก็ไม่ใช่วิตกกังวลสองคำนี้พอมาใช้อย่างนี้คนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเรื่องของ การคิดไปในเรื่องของความพยาบาทไม่ใช่ คนที่ดูแลพ่อแม่จะเข้าใจพยาบาทวิตกเป็นอย่างดี พยาบาทวิตกคือการคิดอะไรก็ได้ที่ทำให้อารมณ์มันขึ้น สังเกตดูดีๆนะครับก่อนที่อารมณ์จะขึ้น มันมาจากในการตรึกนึกน้อม ที่มันจุดชนวนให้มันอารมณ์เสีย คนที่อารมณ์แบบปะทะอะไรเข้าไปก็ตามเนี่ยนะแล้วมันไม่ค่อยจะมีอารมณ์เสียเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเชื้อในพยาบาทวิตกคนที่อารมณ์ขึ้นง่ายเนี่ยไปดูครับถึงไอตอนที่มันปะทะเนี่ย แล้วตอนที่ออกมา มันจะมีความคิดปรุงตัวต่อว่าเมื่อกี้ทำไมกูไม่ทำอย่างนี้นะ หรือตอนที่ เราสะสม ภาพของบุพการีเรามาเรื่อยๆคือมันมีพฤติกรรมบางอย่างแหละที่มันดูแล้วมันจะอารมณ์ขึ้นไปลองดู เวลา ที่เราห่างออกมาจากเหตุการณ์นั้น ความคิด มันจะทำงาน โดยการนึกถึงภาพพฤติกรรมที่ทำให้เราไม่พอใจท่านทีละนิดทีละหน่อยเสมอ พอมันคิด มันจะอารมณ์ขึ้นพอมันคิดมันจะอารมณ์ขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ใช่การพอกพูน เรามักชอบคิดในเรื่องของกิเลสพอกพูนใช่ไหมไม่ใช่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองมันกำลังสร้างร่องของความเคยชินในการคิด ให้นึกภาพนะครับเคยไหมที่ปล่อยน้ำ ให้มันแช่อยู่บนโต๊ะนานๆหนึ่งคืน เป็นเส้นอย่างเงี้ยนะ แล้วเอาผ้าไปเช็ดมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นรอยน้ำนั้นแต่ถ้าเราเอาน้ำเทลงไปน้ำจะไหลไปบนเส้นนั้นเลย นั่นแหละครับร่องของความเคยชินในการคิด นั่นแหละครับกะพยาบาทวิตกและกามวิตก เวลาคิดเหมือนกับเราไม่ได้คิดนะแต่ความรู้สึกและความคิดมันวิ่งไหลไปในทางเดิมที่มันเป็นน้ำค้างอยู่บนโต๊ะเลย เวลากำจัดร่องนั้นทำไงครับเช็ดตลอดเช็ดทุกวันเช็ดทุกวันเช็ดทุกวันจนร่องมันค่อยๆจาง จางจางแล้วเวลาน้ำหยดเสร็จปุ๊บมันจะหยุดเป็นหยดไม่ไหลต่ออันนี้คือขั้นต้นขั้นที่สอง เมื่อคิดรู้ทัน เจตนาดับเลย นี่เป็นเรื่องเดียวที่ผมบอกว่าใช้เจตนาได้ เห็นเสร็จปุ๊บเจตนาดับเลย ยิ่งถ้าเห็นในจังหวะแรกเจตนาใส่นิดเดียวมันดับเลยแล้วหลังจากนั้นไปดูครับทดลองดูว่าโทสะกับกามราคะของคุณ ทุเลาไหม
ก่อนก่อนก่อนจบอะค่ะพี่ฮิม เรื่องพยาบาทวิตกนี่ กับ บุพการีนี่เจมี่แรงค่ะ อันนี้ต้องยอมรับว่าแรงมาก ก็คือแต่ว่า มันไม่มีค่ะตอนนี้ความหมายก็คือ มันมีหมายถึงว่า นิมิตหรือภาพอะไรแบบนั้นมันจะไม่เข้ามาในหัวไงมันก็เลยไม่มีอารมณ์เมื่อเช้ายังโทรคุยกับแม่มันไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นเลย แต่พ่อไม่อยู่แล้วความหมายก็คือมันก็เลยไม่สามารถที่จะทดลองได้ว่ามันยังมีอะไรหลงเหลือไหมความหมาย
อะไรไม่เป็นไร
ก็คืออันเนี้ยเข้าใจค่ะที่พี่หิมพูดถึงว่าตึกนึกในกามเนี่ยกับพยาบาทวิตกเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันแต่มันเรียกคนละชื่อแค่นั้น
คนละด้าน
ค่ะมันเรียกคนละชื่อฉะนั้นเจมี่จะออกมาได้ก็เพราะว่า เรื่องตึกนึกในกามเพราะว่าตรงเนี้ยเราเห็นแล้วเราไม่พอใจกับมันเราไม่ชอบมันเพราะว่ามันเป็นความทุกข์ อันเนี้ยมันก็เลยพาดึงออกแล้วก็ส่วนพยาบาทวิตกเนี่ยมันก็เลย มีผลที่จะให้เราออกมาจากตรงนั้นมันก็เลยมันไม่ได้เป็นปัญหานะตอนเนี้ยอันเนี้ยค่ะ
ผมเลย ไม่พูดกามวิตกกับผู้หญิงไง เพราะกามวิตกที่เป็นหยาบๆของชายครับตู้
อ๋อก็ตอนพี่ยิมพูดกามวิตกมาผมสะดุ้งเลยผมว่าสงสัยจะ specific ไปที่ <laughs> เพราะผู้ชายมีอยู่น้อยแล้วก็พี่พงษ์น่าจะไม่มีปัญหาเท่าผมอะไรเงี้ย ก็ คือก่อนหน้านี้พี่ยิมแชร์เรื่อง อึเนาะว่าแบบว่าตอนเข้าห้องน้ำถ่ายท้องอะไรเงี้ยมันแบบท่อตรงมาผมก็ไปลองมาเหมือนกันก็รู้สึกว่า เหมือนที่พี่ตุลเคยพูดหรือเคยสอนมาแล้วว่ากายจริงกายก็คือถุงใส่อึ คือนึกถึงตรงนั้นอย่างนั้นเลยแล้วก็แบบพอมันมีจินตนาการเรื่องพูดตามตรงเรื่องเซ็กส์ขึ้นมาในหัวเนี่ยก็ มันรู้สึกเหมือนถึงถุงใส่อึมีเซ็กกันอ่ะแล้วมันก็จะแบบ อ๋อเออเนี่ยแหละพอพี่ยิมพูดขึ้นมาก็วิธีดับ ได้แบบชะงัดมากถุงใส่อึมีเซ็กกัน
ตรงนั้นใช้อสุภสัญญา
ครับ
เข้าไปดับครับ
อ๋อครับพี่โอเคก็เท่านี้ครับ
ผมขอคัดครับ ผมไม่ได้ คิดว่าผมไม่ได้เป็นคนหมกมุ่นนะผมไม่เป็นตัวแจกวาร์ปเลยนะเมื่อก่อนนะ
โอเค
ผมฟังหลวงพ่อประโมททีเดียวผมเลิกเลยท่านบอกว่าอย่าไปทำกิเลสของคนอื่นเนี่ยที่ยังไม่เกิดให้เกิดผม เลิกเด็ดขาดเลย
สาธุ
คือแบบโอ้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะมันก็หมกมุ่นกับเรื่องแบบนี้จริงๆนะแล้วเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่เลยเรื่องแบบเนี้ยเพราะว่ากลุ่มไลน์ผู้ชายก็รู้อยู่ว่าบางทีมันก็ส่งมาแบบไม่คาดฝันนะ ก็อาศัยอย่างที่บอกแหละว่าวันก่อนที่คุณฮิมบอกว่า อย่าไปมองภาพรวม อย่าไปมองภาพรวมให้มอง แยกว่าแล้วก็ไม่ได้มองเป็นอสุภะด้วยผมทำอสุภะเนี่ยผมทำไม่เป็นก็คือมันยังไงมันนั่นอ่ะแต่ก็ให้ดูส่วนประกอบของร่างกายว่าพอแยก ออกมาเนี่ยมันนั้นหรือเปล่า โอ้ก็ เอาพอตัวรอดไปได้ <laughs> คือบางทีมันก็ส่งมาแบบว่าโอ้ มาเป็นแบบพืชเลยอะลายผู้ชายอะนะอย่างที่บอกนะมันห้ามไม่ได้โดนแล้วล่ะ
หลบได้ก็หลบครับ เราไม่เก่งพอขนาดรับผัสสะตลอดแล้วเอาตัวรอดได้ตลอดหรอกเหมือนกรณีพี่น้ำอบไง ที่แม้จะเห็นแล้วแต่พอเจอแบบตื้อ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 มากๆมันก็ระเบิดได้เหมือนกัน เพราะว่าฐานเรายังมีสังโยชน์ของกามราคะอยู่เอาไม่อยู่หรอกครับ โอเคแต่ได้สนทนาแบบอย่างเงี้ยดีคือผมอยากสนทนาเรื่องนี้ในหมู่นักปฏิบัติ
โทษนะคะงั้นถ้าหลีเข้าใจที่พู
แต่หมู่นักปฏิบัติพูดเรื่องพวกนี้ไม่ได้ <laughs> ครับผม
ดมาคือทั้งพยาบาทวิตกทั้งกามวิตกเนี่ยเกิดจากความคิดเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ถูกสรุปอย่างนั้นเลย
คือถ้าเรารู้เมื่อไหร่เราคิดปุ๊บให้ตัดความคิดเลย
ใช่ เป็นวิธีง่ายๆครับ
ตรงประเด็นที่สุดไม่ต้องไปอะไรมากมายใช่ไหมคะ อืม
ถูกใจมากเลยค่ะพี่ฮิมขอบคุณค่ะสำหรับไอ้ ปิดท้ายเพราะว่าจริงๆอ่ะ การพูดเรื่องพวกนี้ในกลุ่มที่เราปฏิบัติมาด้วยกันเนี่ยมันสะดวกใจ เพราะว่า แล้วมันก็ เราพูดแล้วมันได้ประโยชน์นะคะเพราะว่า
ครับ
น้อยคนน่ะที่จะพูดกันแล้วไม่รู้จะพูดไปพูดกับใครแล้วก็รู้อยู่คนเดียวก็ ประมาณนี้มันก็ไม่ได้ ช่วยอะไรมากแต่ถ้าพูดแบบนี้เป็นเรื่องปกตินี่ก็คือก็ มันมีมุมหนึ่งที่จะไม่เห็นว่าเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเพราะว่าเจมี่นี่จะอีโก้เรื่องพวก นักปฏิบัติดีสูงมาก่อนฉะนั้นก็คือใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นอย่างพี่น้ำอมนี่น่าจะพอจะรู้เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้น ประมาณนี้ฉะนั้นเจมี่จะค่อนข้างที่จะมีตรงนี้สูงไงว่าตัวเองปฏิบัติดีค่อนข้างที่จะมี ความสูงส่งอะไรตรงเนี้ยประมาณเนี้ยแต่พอได้คุยอ่ะณมุมนี้ก็เห็นว่าเราก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ เอาการปฏิบัติเนี่ยมาขัดเกลาจิตใจที่มันพูดง่ายๆก็คือมันมีความหยาบหยาบเยอะอย่างเจมี่นี่รู้ตัวว่าจิตนี่หยาบมาก แล้วตรงเนี้ยมันช่วยในมุมที่เราสามารถที่จะเดินต่อไปได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่พี่น้ำอบถาม
ถือว่าเป็นประโยชน์ค่ะ
พี่น้ำอบขอถามนิดนึง คือ ด้วยความที่เราเป็นโสดมานานเนาะ30 กว่าปีอย่างเงี้ยแต่บางทีเหมือนกับ เราไม่ได้คิดไม่อะไรแต่ด้วยธรรมชาติของร่างกายที่มัน เหมือนมันไม่รู้อยู่ดีๆมันก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้สรรหาอะไรเลยเนี่ยมันคืออะไรมันยังไงแล้วมันต้อง แบบไหน
หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ภาวะทางกายภาพฮอร์โมนต่างๆยังไงมันก็ผลักดันให้คิด ยังไงก็เป็นเรื่องคิดนะ เพียงแต่ว่า
อืม
มันผลักดันให้คิด
อืม
แล้วมันหยุดความคิดไม่ได้เพราะ มันถูกผลักดันด้วยฮอร์โมน หรือ ความรู้สึกลึกๆมนุษย์มันมีความรู้สึกเข้าข้างตัวเองลึกๆเกี่ยวกับเรื่องกามว่าไม่ได้กินมานานแล้ว ไม่ได้เสพมานานแล้ว หิว ภาวะพวกนี้ มันเป็นภาวะที่เป็นอยู่ความรู้สึกลึกๆที่เราจัดการมันไม่ได้แล้วมันจะผลักให้เกิดความคิดผู้ชายก็มีข้ออ้างนี้ครับ คล้ายๆกันเป็นภาวะหิว
อืม
เนี่ยภาวะหิว หิวกาม มนุษย์เกิดมาอย่างที่ผมเคยบอกไว้เกิดมาเพื่อกินกาม พระอนาคามีพี่ตุลเคยบอกว่าพิเศษกว่ามนุษย์ยังไง ร่างเป็นมนุษย์แต่จิตพรากจากภพกินกามไปแล้วซึ่งวิเศษมาก เราอยู่ในร่างนี้แต่จิตไม่กินกามนึกไม่ออกจริงๆว่ามันเป็นยังไงเพราะเราชินกับการเสพกามตลอดเวลาเนี่ยยิ่งเรามาคุยกันอย่างเงี้ยแล้วผมเปิดประเด็นมากขึ้นเรื่อยๆผมว่าทุกคนเริ่มรับรู้แล้วเราเสพกามตลอดเวลาจริงๆคิดแต่เรื่องกาม การอยู่ในกายนี้ที่ออกแบบมาเพื่อเสพกามแต่มีจิตเป็นพรหมเนี่ยผมว่ามหัศจรรย์ ตั้งแต่ระดับอนาคามีขึ้นไปอ่ะ จริงๆสิ่งธรรมะพระพุทธเจ้าอ่ะเป็นสิ่งอัศจรรย์ของโลกแล้วเพราะมันทำให้เกิดภาวะที่มันเป็นไปไม่ได้ เป็นมนุษย์แต่ไม่เสพกาม พอมานั่งคิด พอมานั่งเรียนรู้เรื่องตัวเองนานๆโอ้มันเป็นไปได้จริงเหรอ ขนาดผมอยู่ตรงเนี้ยผมยังรู้สึกเลยมันเป็นไปได้จริงเหรอ อยู่ในร่างเนี้ยแต่ไม่เสพกาม ใครได้ก่อนก็มาบอกแล้วกันนะฮะว่าภาวะมันเป็นไง
จุดนี้ จุดเนี้ยค่ะก็คือเห็นพี่น้ำอบเปิดตัวเพราะว่า มีผู้หญิงเยอะเหมือนกันก็คืออย่าง ผู้หญิงอะฮอร์โมนใช่ไหมอย่างช่วงที่จะเป็นรอบเดือนอะไรเงี้ย เมื่อก่อนก็มีเหมือนกันทั้งที่พูดง่ายๆจะไม่ค่อนข้างที่จะเปิดตัวเรื่องมีคู่แล้วไม่ได้นอนห้องเดียวกันแล้วไม่มีปฏิสัมพันธ์ตรงเนี้ย แต่ว่าในระดับฮอร์โมนเนี่ยเพราะว่ายังอยู่ในวัยที่ยังมีรอบเดือนอยู่เวลารอบเดือนมามันก็จะมี ตึกนึกขึ้นมาพูดง่ายๆ
อืม
ด้วยความที่ว่า ตรงเนี้ยเราเห็นทันด้วยความหมายที่ว่าจะไม่เริ่มจะเห็นทันตรงนั้นเราไม่เอาเราพูดง่ายๆจิตมันไม่ได้ใส่ใจว่ากามตรงเนี้ยมันไม่ได้เหมือนหิวข้าว มันมีอารมณ์ที่อยากจะเสพแต่ว่าร่างกายมันไม่เสพก็ได้เพราะว่ากินข้าวเนี่ยมันต้องกินถ้าไม่กินมันก็เป็นโรคใช่ไหมไม่เป็นโรคก็เดี๋ยวมันก็ต้องมีผลเอฟเฟกต์อะไรที่รุนแรงแต่ตรงนี้เราเห็นทันมันไม่เอาจิตมันก็ ดึก อย่างทุกวันเนี้ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยอย่างเวลาฮอร์โมนของ รอบเดือนที่มันจะมาลองไปสังเกตดูสิว่าผู้หญิงอ่ะมันจะมีอารมณ์ตรงนี้ด้วย ลองไปสังเกตดูแต่ว่าพอเห็นอย่างเงี้ยบ่อยๆมันจะไม่เกิดน่ะเหมือนพี่ฮิมบอกว่าเหมือนน้ำที่มันลงเข้าไปในร่องแต่ว่าเราไปอยู่ในอีกร่องหนึ่งที่มันไม่เอาตรงเนี้ย
จริง นะคุณ ใช่
อืมอืม
จิตมันก็ไม่ยินดีกับมันน่ะอันเนี้ยมันอยู่ได้นะคะก็คือเจมี่ก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วมีคู่ด้วยฉะนั้นก็คือมันสามารถเป็นไปได้ค่ะ
อืม
อันเนี้ย
ก็บทที่ผมฝากไว้ก็คือให้ไปลอง
ประมาณ
challenge ตัวเองแบบที่เจมี่ challenge เนี่ยนะฮะแม้จะเป็นภาวะที่มนุษย์จำยอมโดยใช้ข้ออ้างว่าหิวหรือฮอร์โมนเนี่ยถ้าเราสามารถ จัดการกับการตรึกและพฤติกรรมการคิดของเราได้ลองดูซิว่า เราจัดการกับกามได้ไหม ถ้าทำได้ศรัทธาของเราที่มีต่อพุทธศาสนาก็จะยิ่งเพิ่มพูนเพราะนี่คือสิ่งที่ทำได้ยาก แต่พระพุทธเจ้าท่านประทานสาเหตุ และเป็นรากที่จัดการได้ง่ายๆมาแล้ว
ลองดูค่ะห้องเรามีผู้หญิงเยอะค่ะในวัยนี้ยังมีกันเยอะ ก็คือมัน ที่อยากแชร์ก็เพราะว่ามันสามารถเป็นไปได้อะค่ะ ยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องข้ามเส้นหรือว่าอะไรนะคะคิดถึงเรื่องของภาวะจิตใจที่ว่ามัน ฮอร์โมนอะจริงอยู่มันอาจจะเหมือนว่า เป็นผลกระทบ รุนแรงเหมือนเราหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรเหมือนเราหิวข้าวหรอกหิวข้าวอ่ะมันต้องกินยังไงมันก็ต้องกินแต่ว่าหิวอารมณ์อย่างเงี้ย มันจริงๆมันไม่กินก็ได้มันไม่ต้องไปเสพอะไรกับแบบนั้นก็ได้มันจะมีอะไรที่มัน อิ่มมากกว่าตรงนั้นจิตตรงนั้นอ่ะมันพูดง่ายๆมันจะเป็นความรู้สึกที่แฮปปี้มากกว่าที่จะไปเสพพวกนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
อดข้าวดอกหนาเจ้าชีวาวายแต่มิตายดอกเพราะอดรสเสน่หาอย่างนั้นเหรอคะเจมี่
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค เลยมาแล้วนะครับ อาจจะต้องจำเป็นต้องจบณตอนนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ มีหลายท่านในนี้ตู้ด้วยนะครับต้องส่งตั้งแต่ในรอบ8 โมง9 โมงนะฮะ
เจ้าโคง
เดี๋ยว ไปนะครับ วันนี้ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับแล้วก็ ทุกท่านมีความก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นเพื่อนๆกันมานะครับแล้วก็เราจะเดินต่อไปนะครับช่วยกันสร้างให้แรงอธิษฐานของพี่ตุลเป็นจริง จะสร้างกองทัพโสดาบันเพื่อถวายพุทธเจ้าในปีหน้ากันวันวิสาขะนะครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โอ้ยเสียงไม่ก็